สวัสดีครับผมอ้ายอูเอางานแข่งเรือคู่ชิงชนะเลิศรับถ้วยพระราชทานมาฝากครับ
ใช้ภาษาชาวบ้าน
แล้วก็มีอัดฉีดครับเพชรพัชระครับถ้าเอาชนะเที่ยวที่3นี้ได้ 2กำปั้นใหญ่ๆ
ครับ แล้วก็เรือ
นี้จะเป็นเที่ยวสั่งลาหรือไม่เที่ยวที่3เที่ยวที่3ก็เรียกว่าเที่ยวชิงดำชิงดำไม่มีการแก้ตัวไม่มีการแก้ตัวจะเที่ยวนี้ถ้าเที่ยวนี้ไม่มีเสมอก็ขอบคุณไปยังท่านนายกอภรไทยเสนาและท่านรองทั้งสองรองเลขาและก็ที่ปรึกษาและก็อีกหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับปีหน้าฟ้าใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่หลังจากจบคู่นี้ก็หวังว่าพวกเราจะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แต่ดูเรือตรงนี้ก่อนครับเพชรพัชระเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไล่แดงไล่แดงไปแสงมาเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยว่ายังไงได้กระตบไล่เบียดได้เสียดได้สีไล่ปีนขึ้นมาแล้ว
ครับเที่ยวสุดท้ายเที่ยวนี้จะปิดกล่องเรือเก่งหรือว่าจะมีดีการเที่ยวสี่ชี้ชะตาจะดูตามสายตาในขณะนี้เรือคู่พายโบ๊ะประจันบานลอยหน้าลอยตาเพราะว่าเป็นเที่ยวเสสังมคลายากามีเที่ยวปิดกล่องเรือเก่งดูซิว่าทีมงานช่างหลังสิงห์บางพนอนนั่งตัวเรือของเสียน้องเสียน้องเรือดีนี่นะในน้ำบอกว่าพัชระมงคลหรือว่าเพชรพัชระเพชรพัชระเพชรพัชระน้ำแล้วก็น้ำดื่มน้ำดื่มหรือว่าน้ำที่ขอประทานอภัยไทยน้ำที่เหมือนกันสนับสนุนส่วนเจ้าแม่บัวลอยปีวายปีวายนาวาศักดิ์สิทธิ์ดูตามสายตาได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลาง
อย่างนี้ถ้ามองด้วยสายตาผ่าน TLB Thai longboat ดูทำท่าน่าจะเป็นเพชรพัชระเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์กันมาแต่ก็ยังไม่มากมายนะเอาเจ้าแม่บัวลอยไว้ยังไงเริ่มหมดที่นั่งลำบากเจ้าแม่บัวลอยไล่สับไล่สับไล่เบียดไล่เคาะไล่ดูไล่กระชากเอาไว้กัดเอาไว้กัดไม่ปล่อยเพราะไม่โตแล้วกัดไม่ปล่อยเพราะไม่หายใจลงต้นคอสูสีแล้วครับ
พี่น้อง100 เมตรสุดท้ายเอาละว่าการของเรือดีบอกว่าเพชรพัชระยังไม่ใส่เกียร์ดีเอาว่าทักไปเพชรพัชระบอกว่าบัวลอยพัชระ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 บัวลอย
น้องครับขนลุกครับถ้าพายอย่างนี้ประทับใจเหลือเกินครับสิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น 2-3 วันที่ผ่านมาต้องยกยอให้กับผู้จัดการแข่งขันพี่น้องครับเราจะมีน้ำใจ
เดี๋ยว
ปรบมือให้กับเรือทั้งคู่ก่อนตัดสินที่ครั้งนี้ครับพี่น้อง
รอผลการตัดสินจากคณะกรรมการแป๊บหนึ่งครับ
แม่ มีกระซิบมีกระซิบไอ้พวกนั้นมึงรอเช็ดก็ไม่บอก
ว่า เดี๋ยวนะครับรอผลสักครู่เดียวนะครับ เพราะว่าเรือเบียดครับ เมื่อผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่ร่องน้ำแดงเพชรพัชระ ไทยน้ำทิพย์เป็นเรือชนะเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ก็สำหรับในปีนี้ก็แสดงว่าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกระตกอยู่ในมือของเพชรพัชรไทยน้ำทิพย์ครับพี่น้องและรองชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่งก็ได้แก่ทีมงานของเจ้าแม่บัวลอยครับพี่น้องเจ้าแม่บัวลอยครับพี่น้องอ่ะต่อ
ขอบคุณมากครับผม ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายอู่ทำคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ